กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนรายการธรรมะกฎแห่งกรรมทุกท่านค่ะ วันนี้บรรยากาศมันช่างเป็นใจเหลือเกินนะคะ ข้างนอกนั่น เดือนมืดสนิท ลมพัดใบไม้ไหวเสียดสีกัน ฟังดีๆ เหมือนเสียงคนกระซิบกระซาบ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดแบบนี้ คนโบราณท่านมักจะเตือนลูกหลานเสมอว่า ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ อย่าไปทัก เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง วันนี้ดิฉันจะขอพาท่านผู้ฟัง ลัดเลาะข้ามภพข้ามชาติ ไปเปิดตำนานเรื่องเล่าที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน เรื่องที่ทำให้คนเฒ่าคนแก่ต้องขนหัวลุก และทำให้ลูกหลานไม่กล้าทำบาป นั่นคือเรื่องราวของเปรต หรือเปรตภูมินั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมวัดวาอารามเก่าๆ ถึงมักจะมีรูปปั้นเปรตยืนสูงตระหง่าน น่าเกลียดน่ากลัว เขาปั้นไว้ขู่เด็ก หรือมันคือความจริงที่รอพิสูจน์ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ คำว่าเปรตหรือเปตะ แปลตรงตัวเลยค่ะ แปลว่าผู้ที่ตายไปแล้ว แต่ไม่ได้ไปดีนะคะ เป็นผู้ที่ล่วงลับไปพร้อมกับจิตใจที่หิวโหย เร่าร้อน และเต็มไปด้วยความยึดติด พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ชัดเจนค่ะ ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครสร้างกรรมดี สวรรค์วิมานก็เปิดรอ แต่ใครที่สร้างกรรมชั่ว โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากความโลภและความตระหนี่ ประตูนรกภูมิและเปรตวิสัยก็เปิดอ้ารอรับอยู่เช่นกัน ท่านผู้ฟังลองหลับตานึกภาพตามดิฉันนะคะ สภาพของเปรตเนี่ยช่างน่าเวทนาเหลือเกิน ร่างกายสูงโย่ง สูงเท่าต้นตาล หรือบางตัวสูงเทียมเมฆ ผอมโซจนหนังหุ้มกระดูก ซี่โครงบานออกมาเป็นซี่ๆ เส้นเอ็นปูดโปนทั่วตัว ผมเผ้ารุงรัง ยาวเฟื้อย ส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ มีหนอนไชตามตัวยั่วเยี่ย แต่นั่นยังไม่ทรมานที่สุดค่ะท่านผู้ฟัง สิ่งที่ทรมานที่สุดคือปาก ปากของเปรตส่วนใหญ่จะเล็กเท่ารูเข็ม จมูกก็ไม่มี ตาโปนถลน ความหิวมันกัดกินไส้พุงตลอดเวลา หิวข้าว หิวน้ำ เห็นน้ำใสเย็นไหลเย็น พอจะวิ่งไปกิน น้ำนั้นกลับกลายเป็นเลือด เป็นหนอง หรือเป็นไฟกรด ลวกปากพอง ท่านผู้ฟังคะ อย่างที่ดิฉันได้เรียนไปว่าเปรตนั้นไม่ได้มีแค่รูปร่างเดียว กรรมของมนุษย์เรามันวิจิตรพิสดารนะ ทำชั่วแบบไหน ร่างกายใหม่ก็ถูกปั้นแต่งให้รับโทษแบบนั้น ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ท่านจำแนกตระกูลของเปรตไว้หลักๆ 12 ตระกูล เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละตระกูลนะคะ ฟังแล้วลองตรองดูว่าเราเคยเผลอทำกรรมอะไรที่เสี่ยงจะไปเป็นเพื่อนพวกเขาหรือเปล่า 1. วันตาสาเปรต เปรตผู้กินของอาเจียน ตระกูลที่หนึ่งนะคะ วันตาสาเปรต รูปร่างผอมโซ เนื้อตัวสกปรกมอมแมม อาศัยอยู่ตามศาลาวัดหรือหน้าบ้านคน อาหารทิพย์อาหารดีกินไม่ได้นะคะ สิ่งที่เขารอคอยคือกองอ้วก น้ำลาย หรือเสลดที่คนเขาถ่มทิ้ง พอเห็นปุ๊บ จะรีบวิ่งเข้าไปกอบกินอย่างอร็ดอร่อย กรรมเกิดจากคนตระหนี่ถี่เหนียวและมักง่าย ชอบถ่มน้ำลายในที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือถ่มใส่ผู้มีศีลด้วยความรังเกียจ 2. กุณปาสาเปรต เปรตผู้กินซากศพ ตระกูลที่สองนะคะ พวกนี้จมูกไวมาก ไม่ได้ดมหากลิ่นดอกไม้นะคะ ดมหากลิ่นซากศพ ศพหมาศพแมว หรือศพคนที่ขึ้นอืดเน่าเฟะ นั่นแหละคือบุฟเฟ่ของเขา กรรมเกิดจากคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในการค้าขาย เอาของเน่าเสียไปหลอกขายชาวบ้าน หรือแกล้งเอาของบูดเน่าไปให้คนอื่นกิน 3. คูถะขาทกะเปรต เปรตผู้กินอุจจาระ ตระกูลที่สามนะคะ ฟังแล้วอาจจะคลื่นไส้หน่อย คูถะขาทกะเปรต รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว กลิ่นตัวเหม็นตลบอบอวน ยืนจ้องอยู่หน้าส้วมหรือกองขยะ เพื่อรอกินอุจจาระของคนและสัตว์ กรรมเกิดจากคนที่ชอบแกล้งคนอื่นแรงๆ เอาของสกปรกโสโครกไปป้ายไปทาผู้อื่น หรือขัดขวางคนทำดีด้วยวาจาสกปรก 4. อัคคิชาลมุขเปรต เปรตปากไฟ อันนี้ทรมานสาหัส อัคคิชาลมุขเปรต รูปร่างผอมแห้ง แต่ที่ปากมีไฟลุกท่วมตลอดเวลา แดงฉาน ไฟนรกเผาปาก ร้องโหยหวนทั้งวันทั้งคืน กรรมเกิดจากพวกที่ชอบโกงค่ะ โกงวัด โกงเงินบริจาค ยักยอกของสงฆ์ หรือใช้วาจาหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้าน ทรัพย์ร้อนๆพวกนั้นเลยกลายเป็นไฟเผาปาก 5. สุจีมุขเปรต เปรตปากเท่ารูเข็ม ตัวนี้เราคุ้นหูกันดี สุจีมุขเปรต ตัวใหญ่โตมโหฬาร เท้าใหญ่ มือใหญ่ พุงกางเหมือนภูเขา แต่ปากเล็กเท่ารูเข็มเย็บผ้า อาหารกองตรงหน้าภูเขาเหลากา กินไม่ได้ ยัดไม่เข้า หิวจนไส้ขาด กรรมเกิดจากคนขี้เหนียว ไม่รู้จักการให้ทาน และที่สำคัญคือชอบด่าทอพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ปากหนักปากจัด เลยถูกบีบให้ปากเหลือแค่นั้น 6. ตัณหัตถติเปรต เปรตผู้ถูกตัณหาเบียดเบียน เปรตพวกนี้จะถูกความอยากเล่นงานอย่างหนัก เดินโซซัดโซเซ มองเห็นบ่อน้ำใสเย็นอยู่ข้างหน้า ดีใจวิ่งเข้าไปหา พอก้มลงจะดื่ม น้ำนั้นกลับแห้งหายไป หรือกลายเป็นไฟลวกหน้า ต้องเดินหลงทางหาน้ำกินไปชั่วกัปชั่วกัลป์ กรรมเกิดจากคนที่หวงแหล่งน้ำสาธารณะ กักตุนของกินของใช้ในยามขาดแคลน ปล่อยให้คนอื่นอดอยาก 7. สุนิชฌามกะเปรต เปรตตัวดำเหมือนตอไม้เผา เปรตพวกนี้จะมีรูปร่างดำเมี่ยม ดำกิ๊ดปี๋เหมือนตอไม้ที่ถูกไหม้ ตัวเหม็นไหม้ตลอดเวลา ข้างในกายก็ร้อนระอุ เหมือนมีถ่านไฟแดงๆอยู่ในท้อง กรรมเกิดจากพวกวางเพลิงค่ะ เผาบ้าน เผาเมือง เผาวัดวาอาราม หรือพวกที่โกรธจัดจนทำลายข้าวของ 8. สุตังกเปรต เปรตเล็บมีด อันนี้น่าสยดสยองนะคะ สุตังกเปรต เล็บมือเล็บเท้า ยาวเฟื้อย คมกริบเหมือนมีดดาบ หรือเบ็ดตกปลา เขาไม่ได้เอาไปทำร้ายใครนะคะ เขาเอามาข่วนเนื้อตัวเอง ควักเนื้อตัวเอง กินเลือดตัวเอง กรรมเกิดจากลูกอกตัญญู ชอบทุบตีพ่อแม่ หรือพวกชอบทรมานสัตว์ มือที่เคยทำร้ายผู้อื่น ต้องกลับมาทำร้ายตัวเอง 9. ปัปพตังกเปรต เปรตภูเขา ร่างกายใหญ่โตมโหฬารเหมือนภูเขา แต่เคลื่อนไหวลำบาก ต้องกลิ้งไปกลิ้งมา เดี๋ยวก็โดนไฟเผา เดี๋ยวก็โดนน้ำตำ กรรมเกิดจากผู้มีอำนาจที่ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงผู้น้อย รังแกคนไม่มีทางสู้ กรรมเลยทำให้ตัวใหญ่แต่ไร้ประโยชน์ ต้องทนทุกข์ 10. อชกรเปรต เปรตงูเหลือม รูปร่างแปลกประหลาด ตัวเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เป็นงูเหลือมงูหลาม แต่หน้าเป็นคน ถูกไฟเผาไหม้ในเวลากลางคืน กรรมเกิดจากพวกโจร ขโมย พวกที่ทำตัวเป็นงูพิษแว้งกัดผู้มีพระคุณ หรือพวกที่ชอบจุดไฟเผาป่าล่าสัตว์ 11. เวมานิกเปรต เปรตวิมาน อันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เปรตวิมานเนี่ยมีวิมานอยู่เหมือนเทวดา รูปร่างหน้าตาดี แต่จะมีความสุขแค่ครึ่งเดียว เช่น กลางวันเป็นเทวดาเสวยสุข แต่พอกลางคืนกลายเป็นเปรตถูกลงโทษทุบตี กรรมเกิดจากคนที่ทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง หรือเป็นข้าราชการที่สร้างวัดสร้างวา แต่ก็โกงกินเลื่อนเมืองไปด้วย บุญก็รับ กรรมก็ต้องชดใช้สลับกันไป 12. มหิทธิกะเปรต ตระกูลสุดท้าย ตระกูลที่ 12 มหิทธิกะเปรต เป็นพญาเปรต รูปงามเหมือนเทวดา มีฤทธิเดช เหาะเหินเนินอากาศได้ แต่หิวโหยตลอดเวลา อดอยาก ปากแห้ง ยิ่งกว่าเปรตตัวอื่นๆ ต้องเที่ยวเบียดเบียนภูตผีตนอื่นกินเป็นอาหาร กรรมเกิดจากพวกนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรม ที่มีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด มิจฉาทิฐิ บวชเพื่อลาภยศ หรือเอาศาสนามาหากิน เปรตน่าสงสารนะคะ เขาทำบุญเองไม่ได้แล้ว เขาหิว เขาทรมาน เขาได้แต่รอคอยหยาดน้ำจากลูกหลาน ดังนั้น ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ท่านยังมีลมหายใจ ท่านมีมือ มีเท้าครบสมบูรณ์ หมั่นสร้างความดีเถอะค่ะ ไม่ต้องใช้เงินทองมากมายหรอก แค่สละความตระหนี่ออกจากใจ รู้จักการให้ ให้รอยยิ้ม ให้อภัย ให้ทานแก่สัตว์ยากไร้ และที่สำคัญ อย่าลืมดูแลพระในบ้าน นั่นคือพ่อและแม่ของเรา อย่าให้ปากของเรากลายเป็นหอกดาบทิ่มแทงใจท่าน เพราะนั่นคือทางด่วนสู่เปรตภูมิ วันไหนที่ท่านทำบุญ กรวดน้ำลงดิน ตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาไปให้ไพศาล อิทังเม ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายจงมีความสุข เผื่อว่าดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่กำลังรอคอยความหวัง เขาจะได้รับผลบุญนั้น และพ้นจากความทุกข์ทรมาน สำหรับค่ำคืนนี้ เรื่องเล่าตำนานหลอนก็ได้จบลงแล้ว ดิฉันขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ หลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน คิดดี ทำดี พูดดี แล้วสิ่งดีๆ จะย้อนกลับมาหาตัวท่าน คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ